สวัสดีครับ ผม Nini T Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ rune item พลังแฝงการเดินเกมในการเล่น Yena นะครับ ในซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมว่าจะมีเทคนิคยังไงนะครับ โอเคครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมเรามารู้จัก skill ของ Yena ก่อนนะครับ skill Yena skill ติดตัวก็คือ เมื่อเราโจมตีครบ ห้า ครั้งนะครับ เป้าหมายจะได้รับความเสียหายกายภาพนะครับ นะครับพร้อมกับติดใบ้แล้วก็เดินช้าลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินะครับ แล้วก็เราจะได้รับโล่ขาวๆนะ เราจะได้รับเกราะนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ
Everyone has a weakness.
Okay.
โอเค นี่นะครับ จะมีถ้าเราตีแล้วจะมีดอกอยู่ใต้เท้าของยีของศัตรูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับผม อ่า เอาใหม่ สังเกตดูนะครับ หนึ่ง อ่า อันนี้มัน cooldown อยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ โอเค แล้วเราจะมาสังเกตตรงเกาะเรานะครับ มันจะมี ถ้าเราใช้ skill ติดตัวของ Yena ครบห้าครั้งนะครับ เราจะได้รับเกาะเกราะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ จะมีโล่ขาวๆตรงเลือดเรานะ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ จะมีโล่ขาวๆนะครับ ส่วน skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งคือ skill หนึ่งคือ
Trust
เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ
is a luxury we can't afford.
แล้วก็ทำ damage กับศัตรูนะครับผม แล้วก็ skill ติดตัวของ Yena จะทำงานนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ จะมีดอกตรงเท้านะครับ เห็นไหมจะมีดอก skill หนึ่งถ้าเราใช้โดนฮีโร่หรือ creep นะครับ มันจะสามารถใช้ได้อีกครั้งนะ ดูกัน นี่นะครับ เห็นไหมสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Always prepare for the worst.
อ่า แต่ถ้าเราใช้ไม่โดนนะครับ มันก็จะใช้ได้ครั้งเดียวนะ เห็นไหม ไม่ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับผม แล้วก็ skill หนึ่งนะครับ combo กับอ่า skill ติดตัวของ Yena นะครับทำไง นี่นะครับ เรา skill หนึ่งเข้าไป แล้วก็ตีครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งออกนะครับ มันจะก็จะได้หนึ่ง combo นะครับ มันก็คือจะใช้ skill ติดตัวของ Yena เลยนะอ่ะดูนะครับ ตี แล้ว skill ออกมาเห็นไหมครับ
ดูนะครับ ตี แล้ว skill ออกมาเห็นไหมครับ
เอาใหม่ skill หนึ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็ตีแล้วนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งออกมา skill หนึ่งตี skill หนึ่งเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ skill สองนะครับ ก็ปากรงจักรนะครับไปนะครับ แล้วก็ทำ damage นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูวิ่ง slow นะครับผมแต่มันจะไม่ครบห้าครั้งนะครับ ถ้าเราใช้ skill สองอย่างเดียวนะครับ มันต้องต่อด้วย combo อื่นนะครับ หรือว่าเข้าไปตีนะครับ แต่ฮีโร่ส่วนมากฮีโร่จะไม่ยืนอยู่เฉยๆนะ มันก็จะทำได้แค่ปา skill สองนะครับ แล้วก็แล้วก็ตีตีไปเรื่อยๆนะครับ อ่า โอเค และ ulti นะครับ ulti ก็คือ เปลี่ยนร่างนะครับ
We will create a new world with our own hands.
ผมเปลี่ยนร่างนะ ครับ คือร่างเนี่ยร่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือผมจะเรียกว่าร่างหนึ่งนะครับ แล้วแล้วถ้าแปลงร่างอีกรอบหนึ่งผมจะเรียกว่าร่างสองร่างหนึ่งนะครับ ผมเราจะตีเร็วนะครับ แต่ตีเบา ร่างหนึ่งจะตีเร็วแต่ตีเบานะครับ อ่า ดูกัน อ่าเห็นไหมอันนี้ผมตีนะเห็นไหม อันนี้คือตีเบานะครับ
Everyone has a weakness.
อ่า อ่าโอเค ตีเร็วนะครับแต่ตีเบาร่างสองนะร่างสองตีช้านะครับ แต่ตีแรงนะครับ ตีช้าแต่ตีแรง อ่า นี่ตีหกร้อยกว่าเห็นไหมครับ ตีแรงนะครับ แต่ตีช้านะครับ ตอนเราแปลงร่างนะครับ ตอนเราเปลี่ยนร่างหนึ่งไปร่างสองนะครับ จะทำ damage ด้วยนะ จะทำ damage จะทำ damage ศัตรูฝั่งตรงข้ามด้วยนะ อ่า เห็นไหมครับร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนต้องรู้นะครับ ตอน Yena เปลี่ยนร่างนะครับ ตอน Yena เปลี่ยนร่างจะกันซีซีได้นะครับจังหวะ
Always prepare for the worst.
ที่อ่ามังกรหรือว่าศัตรูนะครับ จะใช้ซีซีใส่เรานะครับ พวก stun อย่างเงี้ย มันจะสามารถกันได้นะครับ แต่ต้องกดให้ทันนะ อ่า นี่ผมกดไม่ทันนะครับ อ่า ดูกันดูกันดูกัน
Trust is a luxury we can't afford.
อ่า เมื่อกี้กดไม่ทันนะ อ่า รอรอรอมังกร stun ก่อนนะครับ ตันดี้ตันดี้เห็นไหมครับ มันจะไม่ลอยขึ้นนะ เห็นไหมถ้าเราเปลี่ยนร่างเห็นไหมอ่าเอาใหม่ไปดูตัวนู้น
Once an enemy, always.
อ่า เห็นไหมครับ มันจะไม่ลอยขึ้นนะครับ สังเกต เมื่อกี้มันจะลอยขึ้นนะครับ ตอนถ้าเรา ulti พอดี ส่วน combo ของ Yena นะครับ เราจะมาคอม เราจะมา combo skill หนึ่งสองแล้วก็สามก่อนนะ อ่า skill combo นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็ตีแล้วก็สองแล้วก็หนึ่งออกนะครับ หรือว่าจะสองก่อนก็ได้นะ แล้วแต่คนถนัดนะครับ หรือว่าสองแล้วก็หนึ่งแล้วก็ตีแล้วก็หนึ่งออกนะครับ
Everyone has a weakness.
ประมาณนี้สองหนึ่งตีแล้วก็หนึ่งออก อ่า อันนี้ไอ้ skill ติดตัว cooldown นะ เอาใหม่สองแล้วก็หนึ่งแล้วก็ตีแล้วก็หนึ่งออกนะครับ แต่ถ้าอยู่ระยะเอ้ยระยะไกลนะอาประมาณนี้นะครับเราก็อาจจะจัดหนึ่งก่อนก็ได้หนึ่งเพื่อให้ลดระยะแล้วก็สองนะครับแล้วก็หนึ่งสี่ นะครับผมโอเคเรามาต่อ ต่อ combo skill สามกันก็จะเป็นหนึ่งก่อนก็ได้ครับหรือว่าสองก่อนแล้วแต่คนถนัดเลยนะหนึ่ง แล้วก็ตีแล้วก็สองแล้วก็หนึ่งแล้วก็ตีแล้วก็สี่นะครับแล้วก็สอง สองนะครับพอเราสองแล้วผมแนะนำนะผมแนะนำเราต้องตีก่อนนะครับเพื่อให้เราได้รับ damage ไอ้จังหวะเปลี่ยนร่างที่สองนะตีแล้วก็ชาร์จหนึ่ง อ่าหรือว่าจะชาร์จหนึ่งต่ออีกครั้งก็ได้แต่แล้วก็หนึ่งนะครับอ่านี่นะครับช้าๆนะสองอ่า แล้วก็ skill หนึ่งนะครับปุ๊บแล้วก็ตีแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนร่างนะครับตอนเปลี่ยนร่างนะครับเราตีไปทีหนึ่งนะตี เพื่อเราได้รับ damage ตอนตีทีหนึ่งครับแล้วก็ค่อยใช้สอง นะแล้วก็ หนึ่งปุ๊บเสร็จแล้วก็ตีก็ได้ครับหรือว่าเราก็หนึ่งต่อ แต่บางคนอาจจะเป็นพอพออย่างนี้นะพอไถเสร็จอย่างนี้บางคนจะใช้อย่างนี้ อย่างนี้นะครับผมรู้สึกไอ้ damage มันไม่ค่อยครบนะครับมันก็สามารถทำได้แหละถ้าเราถ้ามันจังหวะนั้นมันปิด damage ได้ แต่ผมจะใช้เป็นสองหนึ่งหนึ่ง ulti ตีแล้วก็สอง นะครับแล้วก็ตีทีหนึ่งแล้วก็ชาร์จแล้วก็ตีแล้วก็ชาร์จแล้วก็ตีคือ damage มันจะเยอะมันจะแรงกว่าเยอะเลยนะครับ ลองดูนะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยว อ่าโอเคผมปิดอมตะแล้วนะ อ่าดูนี่นะครับ อ่า ตี เห็นไหมครับ แล้วก็ตี เห็นไหมก็ชาร์จแล้วก็ตีนี่คือตายเลยนะ เดี๋ยวผมไปให้ดีน่ารีเลือดแป๊บหนึ่ง โอเครีเลือดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้แบบไม่ตีนะใช้ combo แบบไม่ตีนะครับหนึ่งตีสองแล้วก็แปลงร่างเฮ้ยอันนี้ผมไปเผลอตีนะครับเอาไม่เป็นไร อ่าเห็นไหมมันก็จะ damage แบบน้อยกว่าตอน นะครับมันก็จะ damage น้อยกว่าตอนเราตีนะครับอ่ะมันดาไอ้ damage มันจะน้อยกว่าตอนเราตีนะ โอเคเรามา combo กับ flicker นะครับส่วน combo flicker ผมจะเป็น skill หนึ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ flicker นะครับผมแล้วก็สองนะครับแล้วก็หนึ่งนะครับแล้วก็แปลงร่างนะครับ อ่าโอเคดูนะครับนี้หนึ่งตีแล้วก็สองแล้วก็หนึ่งแล้วก็ตีแล้วก็สอง นะครับแล้วก็ ชาร์จแล้วก็ตีก็ได้นะครับชาร์จแล้วก็ตีครับมันจะรีด damage แรงนะครับ โอเคเดี๋ยวไปอธิบายในเกมอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า skill Yena มันมีเยอะนะครับผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยเข้าใจนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมอีกรอบหนึ่งนะครับว่าแนวทางการเล่นของผมเป็นยังไงบ้างอ่ะโอเคการ combo นะครับการต่อ skill นะโอเคครับโอเค rune Yena นะครับผมจะใช้เป็นนี้เลยนะครับ rune Yena ผมจะใช้เป็น Onslaught นะครับผม Onslaught นะครับแปดเม็ดนะครับผม Onslaught แปดนะครับแล้วก็เลขสองเม็ดนะครับแล้วก็ ตรงกลางนะครับ ผมจะใส่เป็นสปิริตนะครับผม สีม่วงใส่เป็นสปิริตนะครับ แล้วก็จะใส่เป็น Dragon Claw นะครับ ที่เขาเรียกว่าเจาะร้อยห้อยคีนะครับ เจาะร้อยห้อยคลิกตีเร็วนะครับ โอเค ไปดูพลังแฝงกันนะครับ โอเคครับ พลังแฝงของ Yena นะครับ ผมจะใช้เซตนี้เลยนะครับ พลังแฝง Yena ส่วนมากคนจะใช้สองเซตนะครับ คือ นี่นะครับเซตเนี่ยมันจะมี top เซิร์ฟใช้นะครับ เซตที่หนึ่งนะครับ เซตที่หนึ่งนะครับ จะมีมันจะต่างกันแค่อันสุดท้ายนะครับ ผมนะเห็นไหมผมก็ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นอ่าเนี่ยครับ จะเป็นกระสุนกับขวานนะครับ ผมนะ ขวานนี่มันจะดีตรงที่ Yena มันจะแรงนะครับ combo มันจะแรงมาก แต่มันจะบางนะครับสร้างความเสียหายเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แลกกับจะได้รับความเสียหายแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฮีโร่ใกล้จะได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค แต่อันที่สองเนี่ยครับ ถ้าเราได้ assist ที่ไม่ซ้ำตัวเดิมนะครับ มันก็จะทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับผมนะ แต่ผมจะใช้เป็นเซตนี้นะครับ เพราะว่า Yena เน้นดักนะครับ มันเน้นดักนะผมจะใช้เป็นเซตนี้เลยนะครับ ไอเทม Yena นะครับ ส่วนมากนะครับ จะได้ใช้เซตนี้เป็นหลักเลยนะครับ ชิ้นแรกนะครับรองเท้านะครับ ชิ้นที่สองนะครับจะเป็น spear นะครับ spear ลองกีนุสนะครับผม ชิ้นที่สามจะเป็นตัดเลือดนะครับผม ส่วนชิ้นที่สี่นะครับ สมมุติถ้าป่าเขาเป็นเวทนะครับ ป่าเขาเป็นเวท ผมก็จะออกทอยมาก่อนนะครับ ทอยมาก่อนนะครับ แล้วก็ออก Shield of Rod นะครับผม หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นเราออกทอยมาแล้วนะครับ ถ้าเราไม่อยากออก ถ้าเราไม่อยากออก Shield of Rod นะครับ เราออก Rock Shield มานะครับ ผมก็จะออก Rock Shield มา ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวตีเร็วนะ ผมก็อาจจะออก Rock Shield มานะครับผม แล้วก็จะเป็นเกาะเกิดนะครับนะอ่า เดี๋ยวมาอธิบายตรงรองเท้านิดนึงนะครับ รองเท้าทำไมผมไม่ออกเป็นรองเท้า ซี ซี นะครับ ก็คือ Yena นะครับ ตอนมัน ulti นะครับผม แล้วก็ skill สองคือในร่างที่สองนะครับ แล้วก็ skill สองหรือ skill หนึ่งมันสามารถกัน ซี ซี ได้นะครับ ผมเลยจะไม่ค่อยออกรองเท้ากัน ซี ซี โดยโดยส่วนใหญ่นะครับผม โดยส่วนมากผมก็จะใช้เซตนี้นะครับ หรือว่าเซตนี้ก็อยู่ที่รูปแบบเกมอีกทีนึง โอเคครับ เราไปดูในเกมกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สี่สิบสาม ดาวนะครับ rank ที่ผมเล่นนะครับ ปัจจุบันก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ดาวนะครับ ก็ก็สูงอยู่นะครับ ก็สูงอยู่ โอเคครับ เรามาดูกันการเรียกตัวก่อนนะครับ สาเหตุที่ผมเอา Yena มาใน peak นี้นะครับ ก็คือ ยุ้ยนะครับ ยุ้ยมันแพ้ตัวล้วงแล้วก็ตูเลนครับ สามารถใช้ skill สองหนีได้นะครับ ผมก็จะเอา Yena มาต่อ combo นะครับ หรือว่าเราจะ flick แล้วก็ไปเอายุ้ยตูเลนหรือว่าคาเฟนี่นะครับผมสามตัวนี้คือมันแพ้ Yena นะครับตอนถ้าเราล้วงได้สำเร็จนะครับ แล้วผมโชคดีตรงที่เกมนี้นะครับผมเจอวอลขาดนะครับวอลขาด off นะครับวอลขาด off เนี่ย มันแพ้ Yena นะครับมันแพ้ตัวมันแพ้ Yena แบบเยอะมากเลยนะครับ ถ้าวอลขาดไม่ได้เปิดก่อนนะครับ ถ้า Yena ดักได้นะครับวอลขาดจะแพ้ Yena แป ดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไปดูในเกมกันครับ เกมนี้นะครับผมก็มียอน นาคอส ลิเลียน่านะครับ ยีน่า แล้วก็ มาลอดนะครับ มาลอดเจอเมสส้มอีกแล้วอ่า ทีมเขาก็จะเป็นวอลคาร์ด คาเฟนี่ ทาชิ แล้วก็ยุยนะครับ แล้วก็ตูเลน ชิ้นแรกก็รองเท้านะครับ ตามปกตินะครับ เราไอ้เล่นยีน่านะครับ เราจะอัพหนึ่งก่อนก็ได้ หรือว่าสองก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับผม อย่างตอนนี้ผมยังจะไม่ยังไม่อัพ skill นะครับ เพราะว่าจะดูก่อนว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามจะเล่นแบบเคลียร์ creep แบบกดดันเรา หรือว่า เราจะกดดันเขานะครับ ผมก็จะดูก่อนนะครับ เห็นไหมฝั่งตรงข้ามเขาไม่ค่อยกดดันเราเท่าไหร่นะครับ ผมผมก็จะอัพเป็นสอง แต่ผมปาไม่โดนนะครับ ผมก็เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ ยีน่ากับวอลคาร์ด ผมไม่แน่ใจว่าสองตัวนี้มันมันสู้กันได้ตอนเวลหนึ่งผมว่าวอลคาร์ดอะชนะยีน่าตอนเวลหนึ่งนะครับ ผมก็เลยอัพสองมาเพื่อเคลียร์ไกลๆนะ นี่ก็ วอลคาร์ดหิวไปนะครับ แล้วก็นาคอสนะครับ เขาไปเวท ไปเวทจะไปเวทฟ้านะ นาคอสก็ได้ฟ้าแล้วก็สองพอดีนะครับ เรามาเติมนะครับ อันนี้ผมก็ดักนะเมื่อกี้เห็นวอลคาร์ดไอ้ไอ้ยุ้ยนะครับ เลือดนิดเดียวนะครับเราไม่ยอมกลับบ้านก็หนึ่ง flick สองแล้วก็ตีนะครับหนึ่ง flick นะครับ แล้วก็สองนะครับ แล้วก็หนึ่งตีนะ ก็คือตายเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เลือดยุ้ยเหลือนิดเดียวเอง เคลียร์แล้วก็กลับบ้านนะครับออฟแน่นอนครับ เคลียร์ก่อน เติมเพื่อนก่อนนะครับ เล่นออฟเดี๋ยวนี้ผมจะออกเป็นรองเท้านะครับกายภาพนะครับ เพราะว่ายีน่าตอนแปลงร่างมันกันซีซีอยู่ละนะ คือถ้าเกมตามเกมนี้ถ้าสมมติเกมผมตาม ผมจะออกเป็นรองเท้าสเปียร์ลองกีนุสนะครับ แล้วก็ผมจะขึ้นกันเวทเลย เพราะว่าเวท ป่าเขาเป็นตูเลนเวทนะครับ ผมก็จะอาจจะออกกันเวทก่อนนะครับผมแต่ถ้าเก็บได้เราก็จะชนะนะ แล้วก็ตอนที่วอลคาร์ดไม่มี ulti นะครับ ยีน่าจะชนะ อย่างช็อตนี้นะครับไอ้ วอลคาร์ดไม่มี ulti ละผมสามารถเล่นได้นะครับ ตอนจังหวะที่มันไม่มี ulti นี่ผมเรียกนาคอสรวมแล้วไม่รู้นาคอสจะมาหรือเปล่านะครับ โอเคนาคอสไม่มานะครับนาคอสไปตัดแดงนะผมก็ รอมันเข้าคลิปนะครับ เพราะว่าวอลคาร์ดไม่มี ulti ละ แล้วก็วอลคาร์ดไปเติมนาคอสนะครับ ไปช่วย buff แดงนะ แต่เสียไปละนะ ตอนนี้นะครับเราก็ค่อยๆเคลียร์ไปเห็นไหมคือแบบตอนนี้วอลคาร์ดไม่มี ulti ครับแล้วก็ต่อ combo กันไปเลยตามที่ ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ แล้วต่อ combo กันไปเลย ครับเวลาตีป้อมอืมเวลาตีป้อมนะครับเราตีธรรมดาก่อนนะครับพอมีไอเราเปลี่ยนร่างที่สองได้เราผมแนะนำว่าเปลี่ยนร่างที่สองแล้วตีนะครับแล้วจะมีหลอดแดงๆบนหัวเราตีจนหมดก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าหลอดแดงๆหมดแล้วแล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นดาบคู่ต่อ นะครับดาบคู่ต่อแล้วเราก็ตีนะครับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้แรงขึ้น ไม่มีอะไรนะครับ ต้องขอโทษด้วยวันนี้แม่งเป็น ต้องขอโทษด้วยวันนี้เป็นหวัดนิดนิดนิดหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับก็เคลียร์เลยนะเกมนี้ก็นำแล้วครับเกมนำเกมนี้ก็ไม่ยากแล้ว นะครับอ่าคือทุกเลนเราชนะนะครับเราก็จะเล่นง่ายแล้วนะครับ และ Yena เป็นตัวที่แรงด้วยนะครับแรงทั้งต้นแรงทั้งกลางแรงทั้ง late นะครับแต่ late game ผมรู้สึกว่าแอบเล่นยากนิดนึงตรงที่ต้องดักได้นะครับถ้าดักไม่ได้ก็คือนั่นแหละไม่ได้นะ อ่านี่วอลขาดเช็คก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็ไล่ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูไอ้เลนนี่ผมแทบเกมนี้ผมแทบไม่ได้ไปเลนล่างนะเพราะว่าเลนเลนเพื่อนชนะนะครับเราไม่ต้อง ไปเติมก็ได้นะครับ เพราะป้อมล่างก็แตกแล้วด้วย ก็เคลียร์ creep ไปเรื่อยๆแล้วก็หาดักไปเรื่อยๆครับอ่า Yena นะครับมันจะเก่งตอนดักพุ่มนะครับ ตอน Yena จะเก่งมากตอนดักพุ่มนะครับถ้าดักแล้วต่อ combo กันแบบครบ combo อ่ะ คือเกือบตายทุกตัวนะครับ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนี่เกือบตายทุกตัว ช็อตนี้ผมก็ไม่คิดว่ามาเราจะโดดไปนะผมก็ไม่กล้าเข้านะครับนะ เดี๋ยวไม่มีอะไรนะครับผมก็เดินไปเรื่อยๆครับเกมนำนะเกมนำทำอะไรก็ได้ เล่นเลน off นะครับสามารถ โอเคนี่เราก็เจอพอดีนะครับเห็นไหมครับ combo อ่า skill ตูเลนนะครับ skill ตูเลนเราไม่ต้องรีบใช้ skill หนึ่งนะถ้าเราเจอพวกตัวแบบวิบวับอะครับ พวก ตูเลน อะไรอีกอะที่มันวิบวับอะที่มันแบบมี skill หนีนะเราใช้ skill หนึ่งไปครั้งหนึ่งก่อนนะครับแล้วพอเราใช้เราคิดว่าเราชัวร์แล้ว skill อีกรอบหนึ่งเราก็ใช้ skill หนึ่งตามไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมแม่งผม skill ไม่ค่อยโดนเลยนะแม่งม้าแม่ง skill โดนยากครับ skill โดนยากจริงตอนมัน ขึ้นม้า skill โดนยากมากเลย นี่ผมเลือกที่จะไม่กลับนะเพราะม้าติไปละ นะครับ skill เราแรงนะแค่แบบ skill สองก็ เกือบทำม้า ทำม้าได้เกือบครึ่งหลอดแล้วนะ skill สอง เดี๋ยวเรามาดูของกันนะครับว่าผมออกอะไรเห็นไหมครับผมจะออกเป็นรองเท้าเกาะนะครับผม spear ลองกินุสนะครับแล้วก็ตัดเลือดนะครับแล้วผมจะขึ้นทอยเลยนะ ก็ตูเลน แรงนะครับแล้วก็มียุยด้วยผมไม่แน่ใจว่ายุย ยุย แรงแค่ไหนนะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะต่อ combo กับ อ่า ตูเลนนะครับนะครับที่ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวเรา เกมนำนะครับ เห็นไหมครับคือถ้าเราระยะไม่ถึงเราก็ใช้หนึ่งย่นระยะไปก่อนนะครับนะครับคือตอนแปล skill ที่สามอ่ะตอนเราแปลเปลี่ยนเป็นร่างที่สองนะครับผมแนะนำ skill ulti นะครับแล้วก็ตีทีหนึ่ง นะครับเพื่อแบบ damage มันแรงมากนะครับ คือแบบแรงมากอ่ะ แล้วก็ตีทีหนึ่ง เห็นไหมสังเกตดูเห็นไหมผมจะตีแล้วก็ ulti ปุ๊บแล้วก็ตีนะครับมันจะแรงมาก ช็อตนี้เข้าได้ออกไม่ได้นะเกมนำผมยังออกกันเวทเลยนะเพราะว่าถ้าป่าเขาเป็นเวทอ่ะผมจะออกกันเวทนะครับเพราะว่าแม่ง โดนจนเบื่อแล้วครับแบบเวทป่าเขาตูเลนนี่ก็โกงนะครับตูเลนนี่ก็เป็นฮีโร่ที่แรงมาก นี่ก็ดักนะครับเห็นไหม แบบ combo เดียวก็นะครับผมก็จะไม่รีบ skill หนึ่งนะผมก็จะรอเห็นตัว แบบชัวร์ๆนะครับผมจะค่อย skill หนึ่งตามนะ คือแบบ combo เดียวตายเลยนะ ไม่มีแล้วครับเราก็ทำเลนไปครับนะ ฟาร์มฟาร์มแล้วก็ทำเลนไป เลนอื่นนี่แบบ สบายเลยครับ คราวนี้ถ้ามี flick นะครับถ้ามี flick ผมอาจจะเอาครับ ตอนนี้ผมไม่มี flick นะอันนี้ผม พยายามแบบ skill หนึ่งย่นระยะไปนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามมาสองนะผมก็เลยต้องถอยนะ นี่ไม่มีอะไรอีกแล้วอ่ะผมไม่รู้อธิบายอะไรนะครับนะ <laughs> เกมมันนำครับเกมมันนำก็เล่นง่ายนิดนึงนะ ทีมดีนะทีมดีนะบางคนถามผมว่าพี่ทำยังไงให้โซโล่ดาวสูงๆนะครับ อย่างแรกเราต้องเล่นดีด้วยนะครับนะ อย่างที่สองคือเจอทีมดีนะ เห็นไหมมาแม่ง skill โดนยากมากครับ patch นี้ผมแม่ง skill โดนยากมากจริงๆแล้วเราก็ถึกแล้วก็แรงด้วย แค่ skill แบบชาร์จก็แรงแล้วครับ นี่เกมนำ ไม่มีอะไรแล้ว นะครับ เห็นไหมครับแรงมากผมจะตีตลอดนะเห็นไหมผมใช้ skill สามแล้วผมจะเข้าไปตีตลอด อ่าเห็นไหมโอเคแล้วก็แอคไปหน่อยนะครับโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่น Yena ในซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมหากมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับขอโทษด้วยนะครับผมนะฮะ รายละเอียดหรือว่าการอธิบายเกมไม่ครบนะครับผมก็ขอโทษนะครับจะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นนะครับจะจะพยายามทำคลิปสอนมาเรื่อยๆครับตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบสี่ ดาวนั้นแล้วนะครับผมโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมไว้มาเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ